ครับสวัสดีครับพี่น้อง สุขุสุขคนครับ ก็บ่ได้ลงคลิป ให้พี่น้องเมืองหลายมือแล้วครับ ก็หวังว่าคงสิบ่ว่ากัน มาเจอกันคลิปนี้ก็เป็นคลิปสองตัวบนครับพี่น้องเป็นสูตรวิธีทับใหม่ๆครับ มันสิเข้าบ่ก็ติดตามมึงครับพี่น้องครับ สูตรทุกสูตร เป็นเพียงการคำนวณหาตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นครับ ถือใจก็กดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามช่องจานป่องสูตรคำนวณ สูตร ก็เป็นสูตร หลักสิบกับหลักหน่วยครับ เป็นสูตรสองตัว แต่ว่าเฮ็ดย้อนหลังขึ้นไปก็ถือ สูงวดครับ ที่ยกตัวอย่างมาหางวด ก็เข้าสูงวด แต่ว่าย้อนหลังขึ้นไปก็พี่น้องไปเฮ็ดย้อนย้อนมึงแต่ว่าเข้าบ่เข้าก็บ่ฮู้คือกันแต่ว่าผมเฮ็ดขึ้นมาหางวด มันเข้าครับ ก็อยากให้พี่น้อง ติดตามมึง สูตรแรก เป็นสูตรหลักสิบครับ คือใส่ หลักแสน บวกหลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่าง แล้วก็บวกสองคงที่ครับ แสน บวกสิบล่าง บวกหน่วยล่าง ก็บวกสองคงที่ สองคงที่ แสนก็คือหาครับ หามาบวกสอง เป็นเจ็ด เจ็ด บวกศูนย์ได้เจ็ดเจ็ดบวกสอง เจ็ดบวกสอง ได้เก้า แม่นแล้ว ห้าบวกสองเป็นเจ็ดเจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ดเจ็ดบวกสอง ได้เก้า เก้ากับศูนย์ครับ สูตรนี้เดินทีละแต้ม ได้สองตัวครับเป็นเด่นสองตัว หลักสิบ ส่วนหลักหน่วย คือใส่หลักร้อย สองครั้ง แล้วก็หน่วยบน หนึ่งครั้ง แล้วก็สิบล่างหน่วยล่าง สาม สองครั้งก็เป็นหก หกบวกสอง เป็นแปดแปดบวกสอง เป็นสิบคือศูนย์ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์ตัวนี้ บวกสี่ คงที่ สี่ตัวนี้ ได้สี่ครับ ได้สี่ สี่ตัวนี้บวกแปด คงที่อีกครับ บวกแปด สี่บวกแปด ได้สิบสองครับเอาสอง บวกแปดนะครับ นี่ครับ จับคู่กัน ก็สิได้เก้าสี่เก้าสอง ศูนย์สี่ศูนย์สอง เข้าตัวใดครับ นี่ครับ จับคู่ เก้าสี่ เก้าสอง ศูนย์สี่ ศูนย์สอง มาตัวใดครับ เก้าสองครับ สองตัวบน นี่ครับเก้าเก้าสอง งวดต่อไปครับ แสน บวกสิบล่าง บวกหน่วยล่าง แล้วก็บวกสองคงที่ ห้าบวกศูนย์ได้ห้าครับ ห้าบวกหก ได้สิบเอ็ด เอาหนึ่งหนึ่งบวกสองได้สามครับ ได้สาม สามกับสี่ครับเดินทีละแต้ม สูตรที่สอง คือสูตรหลักหน่วย หลักร้อยสองครั้ง หน่วยบนหนึ่งครั้ง สิบล่างหนึ่งครั้ง หน่วยล่างหนึ่งครั้งแล้วก็บวกสี่คงที่ สามบวกสามก็เป็นหกครับหกบวกสองได้แปด แปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวกหก เป็นสิบสี่ สี่บวกสี่ได้แปด สี่บวกสี่ได้แปดครับ แปดบวกแปด ได้สิบหก จับคู่ครับ สามแปด สามหก สี่แปด สี่หก มาตัวใดครับ สองสี่หกครับ สามตัวบนงวดต่อมา เข้าสี่หก งวดต่อไปครับ หลักแสน หลักสิบล่างหลักหน่วยล่าง แล้วก็บวกสองคงที่ เก้าบวกเก้า เป็นสิบแปด เอาแปดแปดบวกหนึ่ง เป็นเก้า เก้าบวกสอง เป็นสิบเอ็ดคือหนึ่งครับ หนึ่งเดินแต้มเป็นสอง สูตร หลักหน่วยก็คือ หลักร้อยสองครั้ง หน่วยบนหนึ่งครั้งแล้วก็สิบล่างหน่วยล่าง แล้วก็บวกสี่คงที่ สองบวกสอง เป็นสี่ สี่บวกหกเป็นสิบคือศูนย์ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ เอาศูนย์ศูนย์บวกสี่ ได้สี่ครับ สี่บวกแปด เป็นสิบสอง เอาสอง จับคู่ครับ ขึ้นหนึ่งสี่ หนึ่งสอง แล้วก็สองสี่ สองสอง สี่คู่ครับ ถ้ามันมาให้ สุงวดก็ถือว่า ใส่ได้ครับสี่คู่บ่บ่หน่อยบ่หลายตรงตรง งวดถัดมาออกหยังครับ ออกสองสี่ครับ มีบ่ครับ มีครับนี่สองสี่ เข้าตรงตรงครับ งวดต่อไปครับ คืองวดที่ผ่านมา หลักแสน แล้วก็ สิบล่าง หน่วยล่าง บวกสองคงที่ สองบวกสองสองบวกสอง เป็นสี่ครับ สี่บวกหก เป็นศูนย์ เป็นศูนย์ ศูนย์บวกสอง ศูนย์บวกสอง แม่นบ่ สองบวกสองเป็นสี่สี่บวกหก เป็นสิบคือศูนย์ศูนย์บวกสองได้สอง สองกับสาม สูตร หลักหน่วยก็คือสาม หลักร้อยสองครั้ง หน่วยบนหนึ่งครั้งสิบล่างหน่วยล่าง ก็บวกสี่คงที่ สามบวกสามเป็นหก หกบวกสี่ เป็นสิบคือศูนย์ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกหกเป็นแปด แปดบวกสี่ แปดบวกสี่ได้สิบสอง อ่ะ งวดนี้คือบ่เข้าบัด เนาะ ผิดตัวงวดนี้บ่ หก หก บวกสี่ คือสิบ สิบบวกสอง ได้สอง สองบวกหกเป็นแปด แปดบวกสี่ แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สองบวกแปด คือศูนย์ งวดนี้บอกเข้าพี่น้อง ได้แค่ตัวส้น สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกหก สี่บวกหก เป็นศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองสาม วันนี้ได้ได้แค่ตัวส้นครับพี่น้อง วันนี้ผิด เรามางวดปัจจุบันครับคืองวดวันที่สิบหก เดือนแปด สองห้าหกแปด งวดนี้มันได้แค่ตัวส้นเลยครับ นี่ครับส้นสอง มาสอง แล้วจับคู่บ่เขา เอามาเมื่องวด มานี่งวดวันที่สิบหก เดือนแปดสองห้าหกแปด หลักแสน หลักหน่วย เอ้ยหลักสิบล่างหลักหน่วยล่าง แล้วก็บวกสองคงที่ แปดบวกห้า แปดบวกห้าเป็นสิบสาม สามบวก สามบวกศูนย์ได้สาม สามบวกสองคงที่ได้ห้า ห้ากับหกครับ สูตรหลักหลัก หลักไอ้ หลักหน่วย คือหลักร้อยสองครั้ง แล้วก็หน่วยบนหนึ่งครั้ง สิบล่างหนึ่งครั้งหน่วยล่างหนึ่งครั้ง บวกสี่คงที่ แปดบวกแปดเป็นสิบหก หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกห้า เป็นสิบสาม แปดบวกห้าเป็นสิบสาม สามบวกศูนย์ได้สาม สามบวกสี่ ได้เจ็ด สามบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ดบวกแปด เป็นสิบห้า ถ้าจับคู่ จับคู่ได้ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด ห้าห้า หกเจ็ด หกห้า แต่ว่าถ้าเอาตัวส้นบัดนี้ ถ้าเอาตัวชน ชนกันที่ห้า จะจับคู่ ก็ได้สี่คู่ครับ คือห้าเจ็ดห้าห้า หกเจ็ดหกห้า เอาพี่น้องมักตัวใด ชอบตัวไหนชอบตัวไหนบ้างตัวใดก็จัดครับ สำหรับสี่คู่ ถ้าเอาเป็นเด่น ส้นกันที่หาครับตัวเดียว เอาไปวิ่งได้ นี่ครับ วันนี้ก็ส้นกันที่สองนี่ ก็มาสอง วันนี้บ่ส้น วันนี้ก็บ่ส้น งวดใดถ้ามันส้นมันก็มาครับอย่างส้นสองก็มาสอง ส้นสองก็มาสอง วันนี้ส้นห้า ที่เป็นห้าหยัง ถ้าบ่แม่นห้าถ้าบ่แม่นห้าเจ็ดห้าห้าห้าหกหกหกเจ็ดหกห้า พี่น้องสิเอาห้าไปจับคู่กับตัวใดก็ ขึ้นอยู่กับพี่น้องครับมักสอบตัวใดก็จัดครับ งวดวันที่ สิบหกเดือนแปด หกแปด สองตัวบน หางวดผิดงวดหนึ่ง นะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้พี่น้องสำนี้ครับ ถ้ามักจะชอบก็กดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามไว้ สิเข้าบ่งวดนี้ ก็อยากให้มันเข้าครับ วิหาวิธีคิดใหม่ๆมาให้พี่น้อง เอาครับ สวัสดีครับ